สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ อยู่กับเสือสยาม แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ บัญชีนี้เท่านั้นครับผม อัปเดตมื้อนี้ในหลังฝนตกทั้งคืนครับ เขาว่างหนึ่งหน่อครับ เขาว่างหนึ่งหน่อนะครับ นี่คือหน่อนี้ครับ น่าจะลายจัดเลยครับ ลายเปิดแต่เล็กเลย อ้าว อ้าว พามาดูกันครับ ในเช้าที่สดใส ที่โหดๆ ไปเลย โห อัปเดตใบใหม่ เปิดมายิ่งโหดครับ สุดๆ กันไปเลย นี่ครับ สุดๆ กันไปเลย นี่มันต้องขึ้นที่สูง อึ๊บ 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 อุ้ย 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 เอ้ย โอ้ย เกือบหัวสักครับพี่น้อง พี่น้องเข้าใจคำว่าหัวสักไหมครับ ภาษาอีสานหัวสัก ภาษาไทยน่าจะหัวทิ่มหรือเปล่าครับ นี่ ความละเอียด ให้เบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ให้เบิ่งเลย ในเช้าที่บ่มีแดด ถ้ามีแดดอีหยังสิเกิดขึ้นครับ ขนาดแดดบ่มีเลยนี่ครับ แดดบ่มีมาหลายมื้อแล้วครับ แดดไม่มีมาหลายวันแล้ว ขอปีน ขอปีน อึ๊บ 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 โอ้ งดงามมากครับ มุมนี้งดงามมาก หลงนางมากครับ กับเสือสยาม หลงนางมาก โอ้โห จะบอกยังไงดี เขามีว่างหนึ่งหน่อครับ นี่คือหน่อสุดท้ายที่แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นจะแบ่งครับ แล้วก็อีกสองหน่อจะเก็บไว้ครับ เขามีทั้งหมดเจ็ดหน่อครับตอนนี้ ลูกค้าจองไปแล้วสี่ จะเปิดให้จองอีกหนึ่งหน่อ และแป๊ปซี่จะเก็บไว้สองหน่อครับ นี่ครับ นี่ครับผม โอ้ จัดจ้าน จัดจ้าน ฝากติดตามด้วยนะครับ กับเสือสยาม แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่น สวนเอเดนการ์เด้นนครสวรรค์ครับผม สวัสดีครับ